เก่งสู้เฮงไม่ได้ วิธีการทำให้เฮงแล้วกันว่าทำอย่างไรให้ทั้งเก่งทั้งเฮง เนื้อหาในการบรรยายช่วงเช้าเนี่ยสิ่งที่อาจารย์จะถ่ายทอดออกไปเนี่ยเพื่อให้คนเข้าใจและเป็นการปูพื้นฐานเรื่องของศาสตร์ตะวันออกการดำเนินชีวิตของคนเราก่อนองค์ประกอบของความสำเร็จของคนเราเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ชะตาชีวิตถัดจากนั้นไปก็เป็นเรื่องของโหงวเฮ้งองค์ประกอบสุดท้ายก็คือเรื่องของฮวงจุ้ยเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของชะตาชีวิตเป็นพื้นฐานจากนั้นก็จะมาขยายความเกี่ยวกับเรื่องจุดสำคัญในการดูโหงวเฮ้งวิธีการดูการสังเกตอ่านค่าหรือความหมายของโหงวเฮ้งถัดจากนั้นก็เป็นเรื่องของฮวงจุ้ยเป็นพื้นฐานเราจะทำอย่างไรให้เราสามารถใช้องค์ประกอบของสิ่งแวดล้อมก็ดีทิศทางก็ดีให้นำมาซึ่งความสำเร็จของฮวงจุ้ยช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของการพูดถึงปีหน้านะครับในปีพุทธศักราช 2568 เนี่ยเราต้องทำอย่างไรวิธีการทำอย่างไรให้เรามีความสำเร็จใครชงไม่ชงแก้ไขอย่างไรนะครับให้ดีที่สุดเพื่อให้ผ่านปีหน้าไปได้ด้วยความสำเร็จเรื่องราวว่าปีหน้าอะไรจะเกิดขึ้นเหตุการณ์ทั่วๆไปเอาว่าเราทำตัวอย่างไรให้เราผ่านทุกๆปีไปได้แล้วกันนะมันมีวิธีนะครับไม่ใช่ว่าโควิดเราไม่ดีปีนั้นเศรษฐกิจไม่ดีเราไม่ดีมันก็อย่างน้อยที่สุดเราก็ยังสามารถดำเนินธุรกิจไปได้ในช่วงที่ภาวะต่างๆไม่ดีเพราะจริงๆอย่างคำพูดที่เป็นอมตะวาจาอย่างหนึ่งก็คือเก่งสู้เฮงไม่ได้นี่เป็นเรื่องจริงแต่ทุกคนเนี่ยอาจารย์เชื่อว่ามีความสามารถอยู่แล้วที่มีโอกาสมาฟังอาจารย์นะมีความเก่งเพราะฉะนั้นก็อาจารย์ก็อาจจะแนะนำวิธีการทำให้เฮงแล้วกันว่าทำอย่างไรให้ทั้งเก่งทั้งเฮงเพื่อให้มีความสำเร็จพูดถึงศาสตร์ตัวเลขมันก็เป็นหลักนะปัจจุบันเนี่ยคนก็ให้ความสำคัญจะเป็นโทรศัพท์จะเป็นบ้านเลขที่จะเป็นทะเบียนรถเดี๋ยวอาจารย์ปูพื้นฐานให้จะได้มีความรู้เป็นพื้นฐานว่าเลขอะไรที่เหมาะสมกับเราให้นำมาซึ่งความสำเร็จ